หนึ่งร้อยห้าสิบแปด สกาวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้ทุกข์ที่มีในนรก ฉะนั้นจึงหยั่งรู้บุคคลผู้เสวยทุกข์ที่มีในนรกหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ทุกข์ที่มีในนรกเป็นอื่น บุคคลผู้เสวยทุกข์ที่มีในนรกก็เป็นอื่นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สกาวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้กรรมดีกรรมชั่ว ฉะนั้นจึงหยั่งรู้ผู้ทำ ผู้สร้าง ผู้เสวยวิบาก ของกรรมดีกรรมชั่วหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลนั้นทำ บุคคลนั้นเองเสวยหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สุขและทุกข์ตัวทำเองหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยหกสิบ สกาวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้กรรมดีกรรมชั่ว ฉะนั้นจึงหยั่งรู้ผู้ทำ ผู้สร้าง ผู้เสวยวิบาก ของกรรมดีกรรมชั่วหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลอื่นทำ บุคคลอื่นเสวยหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า บุคคลอื่นทำ บุคคลอื่นเสวยหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สุขและทุกข์บุคคลอื่นทำให้หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สกาวาทีถามว่า เพราะท่านหยั่งรู้กรรมดีกรรมชั่ว ฉะนั้นจึงหยั่งรู้ผู้ทำ ผู้สร้าง ผู้เสวยวิบาก ของกรรมดีกรรมชั่วหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บุคคลนั้นและบุคคลอื่นทำ บุคคลนั้นและบุคคลอื่นเสวยหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า บุคคลนั้นและบุคคลอื่นทำ บุคคลนั้นและบุคคลอื่นเสวยหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า สุขและทุกข์ตัวทำเองด้วย บุคคลอื่นทำให้ด้วยหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น